สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้างานมือหนึ่งและหลุดจำนำรวม 9 รายการค่ะ การสั่งซื้อสินค้าให้คุณลูกค้าแคปรูปภาพสินค้าที่มีวันที่ของสินค้าด้วย ส่งเข้ามาใน LINE Official ของทางร้าน เพิ่มเพื่อนกับร้านค้าโดยแอด ID LINE ตามที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ สินค้าชิ้นแรกสร้อยคอพร้อมจี้เพชรทรงกลม เรือนทอง 18K หนัก 4.2 กรัม จี้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.6 เซน ประดับเพชรเม็ดกลางขนาด 10 ตังและเพชรบริวาร ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 0.52 กะรัต ขั้วจี้กว้าง 3 มิล สร้อยยาว 16.75 นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย สร้อยสามารถถอดออกจากจี้ได้ ราคายกเซ็ต 21,000 บาท งานชิ้นนี้ทางร้านไม่ได้แยกขายนะคะ จี้ประดับด้วยเพชรที่ขาวสวยเล่นไฟดีค่ะ เป็นงานที่ประดับเพชรแล้วเพชรเล่นไฟวิบวับ เป็นชิ้นงานที่ใส่ประดับแล้วดูสวยหรู setting มีดีไซน์ที่น่ารัก ประดับเพชรเม็ดใหญ่ไว้ตรงกลางและล้อมด้วยเพชรบริวาร ใส่ในวันทำงานหรือใส่ในวันลำลอง ก็ดูสวยสุภาพและมีรสนิยมค่ะ สามารถนำจี้มาใส่กับโชเกอร์ สร้อยก็สามารถปรับใส่กับจี้อื่นได้ค่ะ สร้อยคอพร้อมจี้เพชรโมบายมรกตโคลัมเบีย เรือนทอง 18K หนัก 9.9 กรัม ประดับเพชรกลมและเพชรมาคี 5 เม็ด รวม 1.20 กะรัต จี้ขนาด 1.5 คูณ 7.5 เซน ขั้วจี้กว้าง 3.7 มิล สร้อยยาว 17.5 นิ้ว มีลูกตุ้มเลื่อนปรับระดับได้ ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย สร้อยสามารถถอดออกจากจี้ได้ ราคา 54,800 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานสวยที่มีความประณีตมากค่ะ โดยการนำมรกตมาเจียระไนและประดับเป็นตัวโมบาย สีของมรกตสวยหวานฉ่ำมาก สุ่มด้านบนของโมบายประดับด้วยเพชรโดยรอบและเพชรมาคีอีก 5 เม็ด เป็นงานที่เพชรเยอะ เป็นงานสวยและมีความประณีต เหมาะกับผู้ที่ชอบงานไม่ธรรมดาค่ะ ใส่ขึ้นมาแล้วดูสะดุดตาแน่นอน งานมาพร้อมสร้อยเส้นบางๆนะคะ แต่จะเป็นสร้อยที่มีลูกตุ้มเลื่อนปรับระดับ เลือกใช้งานตามความยาวได้สะดวกค่ะ สร้อยสามารถถอดออกจากจี้ได้ คุณลูกค้าสามารถนำสร้อยไปใส่กับจี้อื่น หรือนำจี้มาใส่กับโชเกอร์ ก็เพิ่มความหรูหราในการแต่งกายยิ่งขึ้นค่ะ งานชิ้นนี้สร้อยมาบางหากคุณลูกค้าไม่ชอบสร้อย จะสามารถให้ทางร้านขายหลอมทิ้งและคืนเงินให้กับคุณลูกค้าก็ได้เช่นกันค่ะ แหวนหยกล้อมเพชร ดีไซน์ขนนก งานมือหนึ่ง เรือนทอง 18K หนัก 3.2 กรัม ประดับเพชร 104 เม็ด รวม 0.48 กะรัต หยกพม่าเนื้อแก้ว 0.70 กะรัต พร้อมใบเซอร์ หน้างานขนาด 1.8 คูณ 1.9 เซน แหวนเบอร์ 54 ราคา 24,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ดีไซน์สวยมากและเป็นงานละเอียดค่ะ โดยการดีไซน์หน้าแหวนเป็นรูปขนนก และนำเพชรประดับตามริ้วของขนนก มีความอ่อนช้อยโค้งมน และประดับหยกเนื้อแก้วสีสวยหวาน ล้อมด้วยเพชร เป็นชิ้นงานดีไซน์ที่ดูสวยแปลกตาไม่ซ้ำใคร ใส่ประดับแล้วดูสวยหวาน มีความหรูหราในดีไซน์และตัวหยกค่ะ งานมาในสภาพก้านแหวนบางๆ กรณีที่ไซส์แหวนใหญ่เกินไป ทางร้านลดไซส์แหวนให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ต่างหูทับทิมพม่าล้อมเพชรตุ้งติ้ง งานมือหนึ่ง เรือนทอง 18K หนัก 5 กรัม ประดับเพชร 66 เม็ด รวม 0.80 กะรัต ทับทิมพม่าสีชมพูอมแดง 2 เม็ด รวม 2.40 กะรัต พร้อมใบเซอร์ ชิ้นงานขนาด 1.2 คูณ 2.4 เซน ราคา 33,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานมือหนึ่งที่ดีไซน์ออกมาได้สวยทันสมัยค่ะ ชิ้นงานขนาดกำลังดี เหมาะกับผู้ที่ชอบงานดีไซน์โมเดิร์น งานเพชรขาวเล่นไฟดี ใส่แล้วดูมีความหวาน ด้วยสีของทับทิมที่ล้อมด้วยเพชร ความขาวของเพชรตัดกับความแดงของทับทิมลงตัวค่ะ แหวนบุษราคัมประดับเพชรงานมือหนึ่ง เรือนทอง 18K หนัก 4 กรัม ประดับเพชร 23 เม็ด รวม 0.45 กะรัต บุษราคัมแทนซาเนีย 2 เม็ด เจียระไนทรงลูกแพรรวม 1 กะรัต พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนสูง 1.4 เซน แหวนเบอร์ 55 ราคา 23,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยน่ารักโดยการนำบุษราคัมเจียระไนทรงลูกแพรประดับเป็นดอกไม้2ดอก ประดับไขว้กัน เป็นงานดีไซน์ที่ใส่ขึ้นมาแล้วดูสวยสะดุดตา สีของบุษราคัมสวยใสเนื้อข้างในสะอาด การเล่นแสงของบุษราคัมดี ล้อไปกับการเล่นแสงของเพชร ทำให้ชิ้นงานดูสวยมีเสน่ห์น่าใช้ค่ะ ต่างหูเพชรประดับเขียวส่อง ตุ้งติ้ง งานมือหนึ่ง เรือนทอง 18K หนัก 7.5 กรัม ประดับเพชร 44 เม็ด รวม 0.65 กะรัต เขียวส่องแทนซาเนียทรงลูกแพร 6 เม็ด รวม 3 กะรัต ชิ้นงานขนาด 1.6 คูณ 4.2 เซน ราคา 35,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยค่ะ โดยการทำตัวต่างหูเป็นรูปแมงปอ และทำตุ้งติ้งลงมาโดยใช้เขียวส่องสีเขียวอ่อน ทรงลูกแพรประดับ ชิ้นงานมีความสวยหวาน และตัวต่างหูมาแบบทองหนาๆ เป็นชิ้นงานที่แข็งแรงค่ะ เขียวส่องเนื้อสวยใสเป็นชิ้นงานที่ดูเก๋ดีค่ะ แหวนโกเมนล้อมเพชร เรือนทอง 90 หนัก 11.5 กรัม ประดับเพชร 2 ขนาด 14 เม็ด 90 ตังค์ และ 32 เม็ด 64 ตังค์ ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 1.54 กะรัต หน้าแหวนสูง 2 เซน แหวนเบอร์ 52 ราคา 42,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่โกเมนเม็ดใหญ่มากค่ะ โกเมนเป็นพลอยของไทย สีน้ำตาลอมแดง สีตามตำราของโกเมนในนพเก้าค่ะ แดงแก่ก่ำโกเมนเอก นานๆจะเจอแหวนโกเมนที่เม็ดใหญ่แบบนี้ทีค่ะ setting ตัวเรือนมาดีไซน์สวยโดยการทำลวดลายประดับล้อมเพชร และด้านข้างฉลุลวดลายประดับบ่าเพชรลงมาเต็มๆ เป็นชิ้นงานที่ก้านแหวนหนาแข็งแรงค่ะ เหมาะกับผู้ชอบงานพลอยเม็ดใหญ่ๆ งานชิ้นนี้ setting ดูหรูค่ะ จี้เพชรหัวใจตุ้งติ้งดอกพิกุล เรือนทอง 90 หนัก 2.5 กรัม ประดับเพชร 7 เม็ด รวม 0.50 กะรัต ชิ้นงานขนาด 1.3 คูณ 2.2 เซน ขั้วจี้กว้าง 3.5 มิล ราคา 15,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงาน setting เรียบๆ แต่เพชรเม็ดใหญ่ค่ะ เพชรเล่นไฟวิบวับ ใส่แล้วดูสวยหรูดีค่ะ การวัดความสูงของชิ้นงานที่เป็นจี้ หากจี้มีเพชรหรือพลอย ทางร้านจะวัดความสูงรวมขั้วจี้ด้วยนะคะ ชิ้นนี้ความสูงรวมขั้วจี้ค่ะ ชิ้นสุดท้าย จี้เพชรดีไซน์ตุ้งติ้ง เรือนทอง 14K หรือทอง 8.5% หนัก 3.8 กรัม ประดับเพชรเม็ดกลางขนาด 24 ตัง และเพชรบริวาร 14 เม็ดอีก 28 ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 0.52 กะรัต ชิ้นงานขนาด 2.2 คูณ 2 เซน ขั้วจี้กว้าง 2 มิล ราคา 18,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยค่ะ โดยการประดับเม็ดตรงกลางเป็นเพชรขนาด 24 ตัง เป็นเพชรเม็ดใหญ่ งานดีไซน์สวยหวานและขนาดใหญ่ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ